คุณพ่อแหยมสนสิริกับคุณแม่เป้าสนสิริ คุณแม่สำราญมีพี่น้องร่วมท้องทั้งหมด5 คน 1นางเฉลียวโพธิพล 2นางนกเล็กดีอิน 3นางน้ำวุ้นจันดี 4นางสงวนภูลสุดเสียชีวิตแล้ว 5คุณแม่สำราญหนูใจกล้าผู้วายชน คุณแม่สำราญได้สมรสกับคุณพ่อทวมหนูใจกล้ามีบุตรธิดารวมกันทั้งหมด4 คน 1นายเสรีหนูใจกล้า 2นางประเทืองออกฉิม 3นางสาวประทุมหนูใจกล้า 4นายนิรุตหนูใจกล้า คุณแม่ได้เลี้ยงดู ลูกๆทั้ง4 คนมาด้วยความรัก แม่ไม่เคยให้เราต้องลำบากไม่ว่าเรื่องใดๆเพียงแต่ต้องการให้ลูกๆมีการศึกษาที่ดี และแม่จะขอฝากคำกรบทนี้เพื่อระลึกถึงพระคุณของแม่ดังนี้ แม่คนดีที่หนึ่ง ตรึงใจลูก จะผิดถูกลูกไม่ด่าแม่ไม่ด่าว่าผักใส แม่ยินดีรับได้ทุกสิ่งไป ขอเพียงให้ลูกนี้มีสุขพอ แม่จากไป ไกลตาชีพพารารับ